นั่งดื่มน้ำอยู่ที่บ้านแม่สามแลบครับ เมื่อกี้เห็น ถนนมาครับ ถนน ที่ขับมามันมีคอนกรีตนะครับ แล้วก็มีลำน้ำครับจากสะพาน ที่จะไปท่าเรือบ้านแม่สามแลบ แต่ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณท่าเรือนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มองเห็น ฝั่งพม่าครับผม ตรงนี้ครับ แล้วจะมีท่าเรืออยู่ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยครับ เราจะมีแม่น้ำไหลมาเป็นคลองน้ำผ่าน หมู่บ้านบ้านแม่สามแลบมั้งครับถ้าตามที่ผมเข้าใจนะครับเราจะมีถนน คือมันเป็นลำธารนะครับ ช่วงนี้น้ำลด เดี๋ยวผมจะขี่ลองไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ ก็คือไปซ้อมมือก่อนครับก่อนจะไปที่อุทยาน สารวินนะครับ เราไปที่ท่าตะฝั่งนะครับ มันก็ผ่าน ลำธารน้ำเหมือนกันครับเดี๋ยวไปซ้อมมือก่อนครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวขี่ ไปดูบรรยากาศครับว่าเป็นอย่างไรครับ โอเคครับเดี๋ยวจะขี่ย้อนไปดูครับแต่ผมจะลงไปที่ ท่าเรือก่อนนะครับตรงขวามือเรานี่ครับ โอเคครับ นี่ครับ ขวามือนี่ครับ นี้ ทางลงไปท่าเรือนะครับ บ้านแม่สามแลบ โอ้โห ว่าคงข้ามได้นะครับตรงนี้เขาบอกว่าข้ามได้ครับ เฮ้ยข้ามได้จริงอ่ะ โอ้จริงด้วยครับ นี่ครับตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะขี่ย้อนกลับขึ้นไปครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงไปกันครับ อู้ สายออกอาการครับ โอ้ หัวน้ำขึ้นไปครับ โอเค โอ้ ไปครับไปครับ โอเค ก็จะมองเห็น นี่ครับบ้านบ้านเรือนผู้คนครับ อยู่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นหินแบบก้อนกลมๆครับเรียงกัน โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ แล้วก็ขี่ย้อนกลับขึ้นไปครับ ตอนตอนแรกผมก็เห็นทางมานะครับแต่ผมไม่ได้ขี่ย้อนมาผมเมื่อกี้ผมก็เลย เลาะตามบ้านเรือนไปครับไปจอดตรง ตรงท่าเรือนะครับ ถือว่าแบบ ถือว่าแบบตื่นเต้นมากครับไม่ได้ขี่แบบนี้มา น่าจะเกือบปีครับเพราะว่า ปลายเดือนมีนานี้ครับ ก็ครบปีครับที่ผมไปที่จอปะคีครับเป็นเส้นทางแบบนี้ครับแต่โหดกว่านี้ครับ เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าเข้าไป เนี่ยขี่ย้อนกลับไปเนี่ยจะโหดเท่ากับจอปะคีสำหรับปีที่แล้วไหมครับ เดี๋ยวไปต่อครับ ดูซิว่าจะเป็นแบบไหนครับ มันจะเป็นแบบไหนครับ โอเคไปต่อครับ โอเค โอ้ ไปเรื่อยๆครับจนไปถึงสะพานครับ ไปเรื่อยๆครับ ได้ซ้อมมือก่อนครับ ได้รู้ว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรครับ ถ้าไปทาง อุทยานแห่งชาติสารวินนะครับข้ามฝั่ง ก็จะได้รู้ว่าช่วงล่าง จะได้ปรับจูนยังไงครับ ครับ ผ่านน้ำอยู่แล้วครับ เย็นครับ เย็นเย็น ทางไหนครับเนี่ย โอ้โหตรงนี้น่ากลัวเลยครับ ไหนครับ โอ้ โอ้เกือบเกือบเกือบ เกือบไปแล้ว โอ้โห มันมันครับมัน ถือว่าได้ล้างรถครับ หลังจากที่ไป ไปเล่นฝุ่นมาที่กอ อ่ากอ กอเซโลครับ เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่า โอเค วู้สุดยอด สุดยอดมากครับ ไม่จบครับยังไม่จบ เออไปทางไหนครับเนี่ย อ๋อตรงนี้ขึ้นได้ครับตรงที่เด็กเล่นน้ำ ใช่ใช่ขึ้นได้ เอ๊ะไปต่อครับไปต่อ เหมือนคล้ายๆกับ ลำน้ำท้ายหมู่บ้านนะครับผมแต่สามารถขี่รถได้ โอ้โห มันมากครับมันมาก โอ้ จะตรงไปก็ถึงคอนกรีตครับแต่ผมไม่ตรงครับผมจะเลี้ยวขวาครับ ถือว่ามาล้างรถครับถือว่ามาล้างรถ เอ๊ะมาแล้วครับมาแล้ว นะครับมันก็จะมาถึงสะพานตรงนี้ครับ โอเค นะครับมาถึงสะพานตรงนี้ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ นี่ครับข้ามสะพานตรงนี้ครับ ก็ว่าอยู่ทำไมมีป้ายบอกว่าไป ท่าเรือบ้านแม่สามแลบ โอเค พอได้ตึงมือครับ